รีวิวค่าพลังฟิลิป Lahm มาพร้อมกับ skill อย่างฟอลเทนนะครับทางอวตารรวม booster ร้อยนะครับที่104แต่ว่าเราสามารถนำตัน 105 และทำให้มีค่าพลังแฝงตำแหน่งแบ็กอยู่ที่ 106 ได้เลยนะครับถ้าเกิดใช้ position booster เล่นเซนเตอร์และก็แดนกลางซ้ายขวาให้ได้นะครับค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของ speed ต้นนะครับ stamina แล้วก็การจ่ายบอลที่ดีมากนะครับหนำซ้ำเกมรับเนี่ยโอ้โหยังสุดนะมี 99 ถึง 2 อันนะถ้าเกิดใช้ booster เนี่ยโอ้โหอเม็ด2นะทะลุไปที่ 100 ได้เลยนะเลี้ยงบอลครองบอลก็ดีปั่นโค้งก็ได้นะครับ speed เนี่ย89 เลยนะเสียดายนะถ้ามัน 90 จะดีนะเตะแรงก็ใช้ได้นะหนำซ้ำเนี่ยอากาศยานก็ถือว่าไม่ได้แย่นะนี่นะผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าที่มาเมื่อต้นภาคให้ดูนะร่างเก่ามาในตำแหน่งแบ็คเนาะเลี้ยงบอลคอมบอลระดับเดียวกันนะจ่ายบอลเนี่ยโหร่างใหม่ดีกว่าเนาะถ้าเกิดเป็นเกมรับนะร่างใหม่เนี่ยคือกินขาดแบบเยอะมากๆเนาะถ้าเป็นสภาพร่างกายนะร่างใหม่ก็จะมีอากาศยานดีกว่านะส่วนที่เหลือนอกนั้นเนี่ยโอ้โหร่างเก่านี่คือดีกว่าเยอะนะก็มันแตกต่างกันนะก็ตามตำแหน่งหน้าการ์ดเลยร่างหนึ่งเนี่ยอาจจะเหมาะกับเซนเตอร์นะร่างหนึ่งอาจจะเหมาะกับร่างมึงอาจจะเหมาะกับแดนกลางร่างมึงอาจจะเหมาะกับทางฝั่งของแบ็กนะครับถ้าส่วนตัวแล้วถ้าต้องเลือกเอาไปยืนแบ็กเนาะผมคิดว่าเป็นร่างเก่านะครับที่ดูสวยกว่าเพราะว่ามี edge crossing เกิดมาในสายออกเกรเตอร์เนี่ยยังไงคงอดเปรียบเทียบกับปีโลไม่ได้เนาะค่าพลังครึ่งบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าปีโลเนี่ยดีกว่าแบบโอ้โหเยอะมากๆนะดีกว่าหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมรับภาพรวมแล้วเป็นฟิลิป Lahm ดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ถึงกับดีกว่าเยอะนะบวก1บวก2นะถ้าเป็นสภาพร่างกายด้านล่างเนี่ยปีโลจะยิงแรงกว่านอกนั้นแพ้ฟิลิป Lahm หมดเลยนะครับก็โหโดยส่วนตัวผมคิดว่าก็ค่อนข้างคู่คี่สูสีกันเนาะอันนึงเนี่ยครึ่งบนดีกว่าอันนึงครึ่งล่างดีกว่าแต่ว่าถ้าตำแหน่งกองกลางเนี่ยคุมแดนกลางผมรู้สึกชอบปีโลมากกว่านะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของฟิลิป Lahm นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 105เนี่ยใช่ตัน 105 เราต้องไปใช้ boost ในส่วนของ Dribbling นะครับแบบนี้เลยนะฮะก็จะ 105 เป็นที่เรียบร้อยนะถ้าเป็น booster ตัวอื่นอย่างพวก boost crossing อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้นะก็ต้องเป็น boost dribbling นะครับก็น่าเสียดายนะครับส่วนในเรื่องของวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยเราก็ยังพอปรับได้นะแบบนี้นะโอ้โห awareness 100 นะเราสามารถปรับลดในส่วนของ defense ได้นะแต่ dribbling เนี่ยจริงๆแล้วถ้า auto มันก็ค่อนข้างสมดุลแล้วก็โอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบ็คผมว่าปรับนิดนึงเนาะลด defense ลงไปนะครับแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของ dribbling แบบนี้แล้วก็เพิ่มในส่วนของ dex แบบเนี้ยก็ได้นะค่าพลังแฝงในตำแหน่งแบ็กจะทะลุไปที่ 106 ถ้าเกิดใครซีเรียสด้าน overall นะลงทีมใช้กับโค้ช2 boost ได้หมดเลยนะแบบนี้ก็จะกลับไปอยู่ที่ 105 เรียบร้อยนะสำหรับฟิลิป Lahm ผมเชียร์ไม่ให้เอาไปยืนกองกลางนะคือกองกลางค่าพลังสวยๆประมาณเนี้ยมันมีในเกมเยอะแล้วนะครับคือแต่ว่าแบ็คที่ค่าพลังสวยแบบเนี้ยมันหายากเพราะฉะนั้นแล้วใครได้ฟิลิป Lahm ผมว่าเอาไปยืนแบ็คเถอะครับแบ็คซ้ายหรือแบ็คขวาก็ได้นะเอาไปตั้งค่าเป็นถ้าอยากได้เกมรับแน่นๆก็ตั้งค่า defense นะแต่ถ้าอยากให้เติมบุกด้วยไว้เปิดอะไรเงี้ยก็ตั้งค่าเป็น attacking ผมว่าไม่มีปัญหาเลย หรือนะครับถ้าเกิดเราอยากจะไปยืนแดนกลางเนี่ยผมว่า feel การเล่นก็คล้ายๆกับปีโลเนาะแต่ว่าเป็นปีโลเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาที่แบบเร็วขึ้นนะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงอัปเกรดหรอกเพราะว่าปีโลจะมีเลี้ยงบอลครองบอลอะไรเงี้ยที่ยังดีกว่าเนาะก็ feel นั้นได้นะครับส่วนตัวแล้วใครเปิดได้ฟิลิป Lahm เนี่ยโอ้โหผมว่ายังไงก็คุ้มนะตัวนี้คือแบบแบ็กตัวท็อปเลยอะถ้าเกิดยืนแบ็กนะ